แด่พระสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูป และขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ได้จัดโครงการรักวัฒนธรรมและประเพณีไทย เทศมหาชาติ หรือเอาบุญพเวท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลวโรกาส ที่พระองค์เจริญพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยได้รับความเมตตานุเคราะห์ จากพระเถระ ผู้เป็นนักเทศน์ และพระนิสิต ผู้ที่มีความ เลื่อมใสศรัทธา ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาร่วมกันรังสรรค์สิ่งที่เป็นความงดงามให้เกิดขึ้น ในมหาวิทยาลัยสงฆ์ของพวกเรา ท่านทั้งหลายให้ภูมิใจว่า งานบุญที่มีความสำคัญเช่นนี้ ย่อมจะมีปรากฏการณ์ที่น่าปลาบปลื้มปีติ แล้วก็ลงตัวอย่างเหมาะสมที่สุด ท่าน ลองดูบรรยากาศที่เกิดขึ้น ในภาคเช้าอากาศจะเย็นสบาย ภาคบ่าย จะมีความร้อนอบอ้าวบ้าง แต่เมื่อใดก็ตาม พระสงฆ์ผู้เป็นองค์เทศน์องค์แสดงธรรม ท่านได้แสดงธรรมครบถ้วน จนกระทั่งฝนบกกระพัดได้ตกลงมา ฝนฟ้าก็ตกลงมาจริงๆนี่คือสิ่งที่เป็นความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเรา วันนี้ ท่านทั้งหลายให้ภูมิใจ ว่านักเทศน์ผู้เป็นนักเทศน์ต้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นท่านพระครูสุวรรณธรรมโมภาส ท่านพระครูสุนทรสุตกิจ ท่านพระครูวรดิตโสพล ท่านพระครูอนุเขตโสพล เป็นต้น ถือว่าท่านเหล่านี้ เป็นแม่แบบได้ อยากจะให้พระนิสิตทั้งหลาย ได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ศึกษาเอาวิชาความรู้สืบทอด ท่านจะเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หนึ่งลีลา นักเทศน์เหล่านี้ท่านเรียกคน ถ้ายังในช่วงเทศกาลเดือนสี่ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าหลาย ท่าน พอไปฟังเทศของพระสงฆ์เหล่านี้ จะมีความรู้สึกปลาบปลื้มปีติขนลุก ลีลาของท่านเป็นลีลาที่ชวนฟัง ชวนให้เกิดศรัทธาความเลื่อมใส และชวนอยากจะให้พวกเราประพฤติดีปฏิบัติดี นี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของบุญพระเวทบุญมหาชาติ ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวิทยาเขต วิทยาลัยสงฆ์อุบลราชธานี เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้จัดขึ้นมา เพื่อให้มีบรรยากาศ ของความเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของพวกเรา วันนี้ เราได้มีโอกาสฟังเทศน์ 13 กันพันพระคาถาครบถ้วน ผมอาตมา แม้จะมีศาสนกิจ สละภารกิจทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ทำให้พวกท่านได้เห็นว่า บุญพเวทบุญมหาชาตินั้น เป็นบุญเป็นอานิสงส์จริงๆอยู่กับท่าน ตั้งแต่เริ่มงาน จนกระทั่งถึงบัดนี้ ครบถ้วนสมบูรณ์ ขอให้พวกท่านทั้งหลายโดยเฉพาะนิสิตของมหาวิทยาลัยทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ให้ได้ทรงจำว่า บุญมหาชาติเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่มีคุณมีอานิสงส์ ที่ทำให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขมีความเจริญและน่าปลาบปลื้มปีติ แต่อย่างไรก็ตามในวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่ทางผู้จัดงานจะต้อง มี บทที่จะต้องไปทำให้มันดีขึ้น ในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญพระอุปคุต พระอุปคุตนี้สำคัญในงานบุญพเวทหรืองานใหญ่ ถ้าจะมีงานใหญ่ในลักษณะอย่างนี้ อย่าลืมในการที่จะอัญเชิญพระอุปคุตมา เพื่อที่ จะได้มีการปกป้องคุ้มครอง ไม่ให้งานมีปัญหามีอุปสรรคมีข้อขัดข้อง เหมือนอย่างงานที่เราเจริญพระพุทธมนต์ถ่ายทอดไปทั่วประเทศ นั่นอัญเชิญพระอุปคุต ผมเป็นคนสั่งการเอง ว่าในงานที่เป็นความสำคัญนี้อย่าลืมเพราะบรรพชนของพวกเรา ได้ มีการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ประการต่อมา ถ้ามีอย่างนี้อีก ให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อน ในการที่จะจัดงาน มีการเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนให้ได้รู้ว่า ผู้ที่มาฟังเทศจะได้อะไรจะมีคนฟังไม่มีคนฟังให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ให้มีการประพฤติปฏิบัติตามจารีตประเพณี อยากจะให้พวกท่านทั้งหลายได้สรุป พระนิสิตและก็ฆราวาสนิสิตได้สรุป แล้ว ทำเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องทำต่อไปในปีหน้า ผมอาตมาคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี จะมีงบประมาณไม่มีงบประมาณให้ได้ทำ เพราะพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพกิติมุนี อดีตประธานสภาวิทยาเขตอุบลราชธานี ของพวกเรา ท่านมีจิตใจที่เลื่อมใสในวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอย่างนี้เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นวันนี้สิ่งที่พวกเราทำก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเก็บความรู้สึกอันดีงามเก็บความรู้สึกอันเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อที่จะไปสืบสานเจตนารมณ์ที่เรียกว่าสืบห้อยตาว่าห้อยปู สืบบรรพบุรุษของพวกเราให้ ยิ่งยืนนานตลอดไป ขอพวกเราทั้งหลายได้ล้อมรวมจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศลนี้ ถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไป และบุญบารมีอันเกิดจากสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญนี้ ขอจงได้ดลบันดาลอภิบาลรักษา ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน พระนิสิตคณาจารย์ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่ร่วมงานทุกท่านทั้งที่เป็นฆราวาสทั้งที่เป็นบรรพชิต จงได้รับพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ มีความคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จดังมโนรสทุกประการเทอญ